โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับอิงในเกม ROV อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นวูคองไต่แรงนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ยังไม่ได้ รีแรงนะคะ ก็พรุ่งนี้นั่นแหละถึงจะรีนะ โอเค และเลนบนตอนนี้เหมือนเราจะโดนไป เท่าไหร่แล้วเนี่ยป้อมเราไหนดูดิ โอ้เชี่ยต้นเกมก็โดนไปครึ่งป้อมครึ่งขีดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ฝั่งนั้นดูเหมือนจะเป็น ซิลฟาร์มนะ เคบับยังอยู่อะ โดนขโมยคีบอยู่แล้ว โอเค ได้รับแดงแล้วนะ ตีไป ปึ๊บ ชึบ เราจะไปเคคลิปเลนกลางเคเลเวล4พอดีนะ ปึ๊บ นี่ หายตัวเอาดิ เอาดิ เอาดิมูลาดมา เห็นอยู่เว้ย ใครว่าไม่เห็น คิวเดอร์ถอย สวย เรียบร้อย ตาย มูลาด มูลาด โอ้ ตายว่ะ โอ้ โถ่ ตาย โอ้ double kill ไปดิ โอ้ย บัสอย่าตายนะ ถอยถอย บัส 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 ไม่นะบัส เอ็กไม่มีเวล4นะเว้ย โอ้ นึกว่าบัสจะตาย โล่งอกไปที ฝั่งนั้นดูเหมือนซิลกับมูหลาดจะแย่งกันฟาร์มนะ โอ้ยป้อม ฟาร์มบัฟฟ้าต่อดีกว่า ตีไป โอ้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  อุ้ย เดี๋ยว จึ๊บ ช้างจะสาดน้ำใส่นะเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่งบวกนะเว้ย รองเท้าเฮอร์เมดดีกว่า วิ่งช้าแปลกๆว่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ได้ตัวหนึ่งเอาไงล่ะ โอ้ เกือบสวย เออเอาดิเอาดิโอ้ยซิลมาเชี่ยถอยถอยนะเว้ย โอ้เอาดิเอาดิเมื่อกี้ก็จะตายอ่ะ โอ้ ตายแล้วบัสเอ้ยทันเฉยยอนยอนมึงถอยเพื่อน ยอนเพื่อนรักถอย
Call me a shooting star.
ซื้อแล้วนี่หว่า
Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star.
ปึ๊บ
Time to show 'em who's in charge.
ฟ้าต่อดีกว่า ดี
Call me a shooting star.
ปึ๊บ เออรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวปิดเพลงนี้แหลกๆว่ะ ช่วยอะไรขึ้นปะเนี่ย แหลกโคตรเลย เพื่อนสั่งถอยละ เราจะคอยล้วงตัวหลังเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นวะ ปึ๊บหายตัวไปก่อนเดี๋ยวมันเห็นเรา
I said I'm moving too far. Get to
บวกกันเหรอ ปึ๊บ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไบโอนี่ยิงเจ็บนะ
Got more than a couple of people going mad, I swear they're
ไม่ให้ไปมูลาดไม่ให้ไป ไม่ให้ไปจะหนีไปไหนเอาดิ มูลาดอะฮะ ไม่ได้ให้ไปหรอก จะอันตีสตันไว้แล้วก็ไม่ได้ไปอะบอกเลยอะ เฮ้ยอย่านะเว้ยโอ้โห ถอยเพื่อนถอยถอย โอ้โห บ๊ายบาย ถอยก่อน ถอยก่อน กิลเดอร์อะไรเนี่ยหัวร้อนแล้ว กิลเดอร์มันก็ทำดีอยู่นะเว้ยแต่มันชอบแบบเปิดตอนที่เพื่อนเลือดไม่พร้อมอ่ะ ตายไบโอ เป็นไงล่ะ skill หายตัวคุบโอ้โหเรียบร้อย ซิลต่อทีนี้จังหวะนี้ ซิลจะหนีไปไหนล่ะซิลมาคุยกันก่อนดิซิลมาคุยกันก่อน ฮะมาคุยกันก่อนดิซิล สวยโอ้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 ย เอาดิ ย้อนซอยป้อมไปเพื่อน สวยย้อน จ้าแยกดัน ออกเป็นสกิสติงเลย อุ้ย เทพยอนดับด้วยฝีมือไวโอเลตเหรอ บังอาจนะ เอาป้อมเว้ย คนจริงเขาตีป้อมกัน เนี่ยเห็นไหม ลิงก็ตีป้อมเร็วอ่ะดันคีต่อเลย เฮ้ย มันออกฟอสเคปแน่เลยเอ้าไม่ได้ออกอ่ะ ยิงนิดเหนือไบโอเนี่ย มังกรดิ มังกรหน่อยมังกรหน่อย กำลังไปละ สวยเอาดิ เอาดิ อุ้ย ทำไมมันตึงอย่างนี้วะเนี่ย ป้อมเลย คราวนี้ยิงป้อมเลย อุ้ยกดช้างไม่โดน โอ้ถ้าเมื่อกี้กดฟอสไบต์ไปหนีได้ไหมเนี่ย เอาดิ เอาป้อมว่ะ ทุบป้อมอ่ะ เอาดิ ทุบป้อมนะ เออ ถอยเพื่อน ถอยเพื่อนถอย Broken Spear เลย โถถ้าเมื่อกี้กด Frostbite นะ ช้างไม่รอดอะบอกเลย ไม่กลับดีกว่า ขอโทษ ขอโทษ เธอบอกช้าไป สวย หายตัวทุบอีกทีเรียบร้อย สโลช้างไว้ สโลไว้ ตีตีเรียบร้อย สวย มูลาทำอะไรวะนะมูลา มาดิมูลา ไปไหนมูลาด มูลาดไม่ได้ไป ไปไหนอะมูลาดจะไปไหน ฮะมูลาดจะไปไหนคะมูลาด คลองเลยเถอะ อยากได้คลองอ่ะ เดี๋ยวรอดักดิ ทำไมกิลเดอร์ชอบเข้าอ่ะ อู้แหลกอะไรวะเนี่ย โอ้ยมันแหลกอะไรเนี่ย อู้แหลกมาก อุ้ยแหลกโคตรเลย โอ้โห แหลกมาก อะไรของมันเนี่ย เฮ้ยแหลกมากอะแหลกโคตรแหลกโคตร โอ้โหแล้วเมื่อกี้ถ้ามันไม่แหลกนะ ตีไปบัสเพื่อน เรียบร้อย สวย เรารอรีเลือดเอาดีกว่า หูแรงมากเมื่อกี้อ่ะโอเมน โอเมน เอาดิ โอเมน โอเมน อึดแล้วไงหรอ อึดแล้วไงหรอ โอเมน สวย จบเลยเพื่อน จบเลย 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 เย้เค เอาดิ เย้ ก็ ชนะแล้ว เย้เค โอ้โห ขึ้นชื่อว่าวูคอง MVP อ่ะ โอ้ตอนนี้โคตรแหลกเลยอะไรของมันวะเนี่ย เออก็ว่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูสกอร์ที่แท้จริงของเราเลยนะคะ โอ้โห ตานี้แบบ สุดๆโคตรแรงอ่ะ เมื่อกี้เห็นปะโอ้ดูซิลดิแบบไม่ได้เดินอ่ะ อันดับหนึ่ง triple kill อ่ะทำ triple kill ตอนไหนวะเนี่ย ไม่รู้ตัวเลยดู triple kill 206ละ โอ้ตอนนี้เล่นดีกันมากเลย บัตก็ดีอ่ะ ไม่แย่งเราฟาร์มนะ ตอนแรกที่กดบัตมาก็ตกใจว่าจะแย่งกูฟาร์มเหรอ โอ้ดู สุดยอดอะทีมแบบนี้สุดยอดเลย นี่ damage 60,000ใครวะ เดี๋ยว โอ้โห ตานี้ก็55ตาย2แล้วก็ร่วมมือไปเจ็บ เอ้ย ร่วมมือไป7ดิ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อ้าว โอเค
Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. I beat it heart of stone. You gotta be so cold to